รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
dtac ดีใจที่ได้ให้บริการค่ะ
Isuzu Mu X Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เอกสิทธิ์แห่งความสุข เจคอนโดพระราม2ชีวิตใหม่ใกล้เมือง
ท่านผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับนอกจากพระองค์จะทรงพระปรีชาสามารถทางการกีฬาหลากหลายชนิดแล้วนะครับพระองค์ยังทรงโปรดทอดพระเนตรกีฬาหลายชนิดด้วยนะครับจะเห็นได้จากการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลมวยสากลหรือแบดมินตัน รวมทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับสมาคมกีฬาหลายสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับแต่ใครจะเชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับว่ามีนักกีฬาทีมชาติเพียงแค่2คนเท่านั้นนะครับในเมืองไทยที่ได้รับทุนส่วนพระองค์ไปศึกษาต่อต่างประเทศและวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับท่านแรกเลยนะครับเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยท่านแรกที่ได้รับทุนในหลวงส่วนพระองค์ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นอดีตรองประธาน สหพันธ์ แบดมินตันนานาชาตินะครับเป็นมนตรีสหพันธ์กีฬาซีเกมเป็นรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเป็นอดีตนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับศาสตราจารย์พิเศษเจริญ วรรธนะสินนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ดำรงตำแหน่งมามากมายจริงๆนะฮะ
ผมบริหารกีฬาทั้งแบดมินตันมาตลอดเวลาเป็นตั้งแต่เลขาธิการเป็นรองเป็นอุปนายกจนทั้งได้เป็นนายกสมาคมในปี 2545 เป็นอยู่ 5 สมัยแล้วก็ 11 ปีนะถึง 2556
จนอาจารย์เนี่ยขอไม่เป็นเอง
ครับผมไม่เป็นมันเหนื่อยฮะมันทำมานาน แล้วที่เป็นเรื่องที่ ผมยังแปลกใจตัวเองเหมือนกันผมรับใช้สหพันธ์แบดมินตันนานาชาตินะตอนนี้เปลี่ยนเป็นสหพันธ์แบดมินตันโลกนะ31
ครับ
ปีฮะเป็นมนตรีสหพันธ์ที่ อยู่นานมากที่สุดนะฮะอยู่ในหลายตำแหน่งช่วยเขาฟรีไม่มีเงินเดือนนะฮะไม่มี นะเป็น honorary จนกระทั่งในปี 2005 ที่ประชุมใหญ่ ของสหพันธ์แบดมินตันนานาชาติเนี่ย ก็มีมติให้ ผมเป็น honorary life vice president คือรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ นะซึ่งเป็น เกียรติยศที่ผมภูมิใจมาก และในปี 2000 ยังให้ผมเป็น Hall of Fame นะแต่ Hall of Fame ในฐานะที่เป็นผู้เล่นที่มีประวัติดีเด่นมาครับ
โอเค ครับอาจารย์เจริญเนี่ยเป็นนักกีฬาแบดมินตันตอนอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ผมเล่นช้านะ ผมเริ่มเล่นอายุ 14 14 15 ช้ามากเพราะอย่างเช่นรัชนกอินทนนท์เนี่ยเล่นในอายุ 6 ขวบเนี่ยนะฮะ
ถือว่าช้าใช่ไหมฮะ อ๋อใช่ อ่า
แล้วก็โดยมากจะใช้กว่าจะถึงระดับแข่งขันได้ถึงระดับโลกเนี่ย ฝรั่งเขาเรียกว่า 10 years rule คือกฎ 10 ปี
อืม
นะฮะโดยมากจะใช้เวลา 10 ปี
แต่10 ปีของอาจารย์เนี่ยก็20 กว่า
ของผม 3 ปีฮะ
โอ้ยโอ้โหหมายถึงว่า3 ปีนี่ประสบความสำเร็จ
ใช่ ผมครองแชมเปี้ยนมือใหม่ ครองแชมเปี้ยนเยาวชนประเทศไทย แล้วยังเคี่ยนมือทีมชาติหลายคนในรอบในประเภททั่วไปถ้วยพระราชทานเงี้ยและช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยเราแพ้อินเดียมาตลอดทอมัสคัพ
ครับ อ๋อโทมัสคัพ
ชิงแชมป์ ประเทศ
ถ้วย
ทีมชายของโลก
โอ้โห อืม
เราแพ้อินเดียมาตลอดเลยพอปี 2500 เนี่ยผมติดทีมชาติ ผมเล่นทั้งเดี่ยวทั้งคู่ ผมชนะอินเดียทั้ง 4 แต้มเลยฮะแล้วทั้งที่อินเดียตอนนั้นมีนันดูนาเดก้ามีไตรโลกนาถเซตมีอมฤตเทวันอันดับ 5-6 ของโลกทั้งนั้นเลยฮะ
โอ้โห
ผมชนะแล้ว
ตอนนั้นโทษอาจารย์อันดับเท่าไหร่
ผมไม่มีอันดับฮะ
ยังไม่มีอันดับเลยยัง ranking ยังไม่มีเลย
ไม่มี ranking unknown
แต่ชนะเขา
ชนะแล้วทีนี้
โอ้
แล้วทุกแมตช์นะฮะที่ผมเรียนมาเนี่ยนะฮะพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรตลอดเลยไม่ขาดเลยฮะ
โอ
แล้วหลายครั้งยังมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วย
้ เสด็จด้วย
แล้วก็มีสมเด็จพระศรีนครินทร์พระบรมราชชนนีด้วย
โอ้สมเด็จย่าด้วย ความนิยมในกีฬาแบดมินตันเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีการสนับสนุน
ไม่ได้เล่น
ไม่มีงบประมาณมาช่วยนะกกทยังไม่มีอสกทก็ยังไม่มี
อ๋อ อืม
และในยุคนั้นนะมีพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์เดียว ที่พระองค์ท่านเห็นว่าแบดมินตันสำหรับคนไทยเรามีทางไปถึง จุดสุดยอดของโลกได้ไง
อย่างที่เราทราบกันดี ถึงพระอัจฉริยภาพทางการกีฬาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นสิ่งที่ประจักษ์แล้วแก่สายตาประชาชนและชาวต่างชาติ ไม่เพียงแค่ทรงเล่นกีฬาจนสามารถคว้าเหรียญรางวัลระดับนานาชาติมาครองเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการกีฬาอย่างแท้จริง ในหลวงพระองค์ท่านเข้ามาสนับสนุนวงการแบดมินตันเนี่ยช่วงไหนอาจารย์ประมาณช่วงไหน
2497 นะฮะแล้วก็พระราชทาน ถ้วยรางวัลนะเป็นถ้วยพระราชทานของทั้งสองพระองค์เลยสำหรับชายเดี่ยวกับหญิงเดี่ยว
2497 ตอนนั้นอาจารย์เจริญมีชื่อเสียงแล้ว
ผมยัง ฮะยัง
ยังเหรอฮะ
แล้วก็มาผมมาปี 2498
อ๋อนิดเดียวอ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยผมก็มาอยู่ในวงการแบด แล้วไปแข่งขันที่ Interzone Final รอบชิงชนะเลิศของโลกเนี่ยเราชนะสหรัฐอเมริกา แต่เราไปแพ้อินโดนีเซีย และอินโดนีเซียไปชนะสหพันธ์รัฐมลายูได้ถ้วยโทมัสคัพไป
อืม
สัปดาห์หนึ่งหลังจากนั้นก็มาแข่งขัน All Malayan Championship
ครับ
ที่ปีนัง
ครับ
ผมครองทั้งเดี่ยวทั้งคู่
อืม
แล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งต่อมาถัดกันเลยนะฮะ ไปชนะ Gold Cup ฮะถ้วยทองคำของยังดิปตวนอากองราชาธิบดีของ สหพันธ์รัฐมลายูอีก
อืม
เรียกว่า 3 อาทิตย์เนี่ยนะ
ประสบความสำเร็จหมดเลย
เราทำให้แบดมินตันไทยขึ้นสู่ระดับโลกเลย เพราะว่าไอ้ All Malayan Championship มันเท่ากับ World Grand Prix สมัยนี้ไง แล้วทั้งหมดเนี่ย นายนอร์มันซีเบลนะบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Straits Times ของสิงคโปร์
ครับ
ตอนนั้นสิงคโปร์ก็ยังอยู่เป็นส่วนหนึ่งของสหพันธ์รัฐมลายูอยู่
ครับ
พาดหัวใหญ่เลยนะครับ บอกว่าที่แบดมินตันของสยามนะตอนนั้นเขาเรียกสยามนะ
อืมใจสยามไซแอมเนี่ยนะ
ไซแอมเนี่ยนะ ที่สำเร็จในระยะเวลา 2-3 ปีในระยะเวลาอันรวดเร็วเนี่ยเนื่องจากประเทศสยามมีอาวุธลับ และอาวุธลับของประเทศสยามคือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เพราะท่านพระราชทาน กำลังใจกับนักกีฬา สนพระทัยในกีฬาแบดมินตันก็เลยทำให้พ่อค้าคหบดีทั้งหลาย เจริญ รอยตามพระยุคลบาท นะก็เลยมาให้การสนับสนุนก็ใช่เลย
อืมใช่เลย ช่วงนั้นอาจารย์ทราบแล้วใช่ไหมว่าทราบหรือยังว่าในหลวงท่านทรงแบดมินตันด้วย
ทราบฮะก็มีเนี่ยพระองค์ท่านทรงโอ้ยเวลา
ทราบแล้ว
มีเวลาเมื่อไหร่เนี่ยท่านจะทรงแบดมินตันตลอดเลยเพราะตอนนั้น
พระราชดำรัสของในหลวงที่บอกว่าอย่าง <coughs> แบดมินตันเนี่ยเป็นกีฬาที่คนไทยพอจะไต่เต้าได้สู้ระดับโลกได้เนี่ย ตอนนั้นพระราชดำรัสเนี่ยเป็นข่าวโด่งดังแค่ไหนอาจารย์หรือว่ารู้กันในมวลหมู่
ในสื่อฮะในสื่อนะฮะในสื่อหนังสือพิมพ์สยามนิกรหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยเนี่ยพาดหัวเลยครับในหลวงรับสั่ง
นักกีฬาในสื่อ
ว่ากีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาที่เหมาะสำหรับสรีระของคนไทย
เหมาะสำหรับสรีระของคนไทย
แล้วเพราะว่า ท่านรับสั่ง ในลักษณะนี้ไม่ใช่หนเดียวฮะรับสั่งประโยคเนี่ยนะหลายครั้งทีเดียวครับ
ช่วงเวลาไหนที่อาจารย์เจริญมีโอกาสได้เข้าไปทำงานด้านแบดมินตันกับพระองค์ท่าน
เข้าไปถวายทรงหลังจากที่ผมได้ทุนพระราชทาน จากพระองค์ท่านไปเรียนที่ประเทศอังกฤษแล้วนะฮะ พระองค์ตอนที่ไปกราบบังคมทูลลาท่านรับสั่งผมบอกว่าให้ไป ศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของเขาแล้วกลับมาปรับปรุงชีวิตของตัวเอง
ตอนที่ ในหลวงได้เลือกอาจารย์เจริญไปศึกษาต่อด้วยทุนของพระองค์เนี่ยฮะ ตอนนั้นอาจารย์เจริญได้ร่วมเล่นแบดมินตันกับพระองค์แล้ว
ครับไปถวายทรงเป็นครั้งคราวฮะแต่ไม่ได้ประจำเหมือนตอนที่หลังจากที่ผมกลับมาจากอังกฤษแล้วเพราะว่าพระองค์ท่านทรงรู้ฮะว่าผมจะต้องมีสมาธิในการฝึกซ้อมเพื่อเล่นทีมชาติ
อาจารย์เจริญเนี่ยพอทราบไหมว่า ทำไมพระองค์ถึงทรงเลือกเรา
เพราะตอนนั้นเนี่ย <coughs> ผมไปแข่งขันที่บอมเบย์ ไอ้ Cricket Club of India Championship ทีนี้ไปถึงที่บอมเบย์เนี่ยโรง แบดมินตันเขาเล็กมากความจริงไม่มันเป็นโรงแบดที่เขาซ้อมกันเองคนดูเข้าไปดูได้ประมาณ 600-700 คน แต่วันนั้นมีคนเข้าไปตั้ง 1,100 อากาศมันไม่ดีฮะแล้วผม
โอ้โหโป่งเลยอัดแน่น
กลิ่นแรงมากนะฮะ ผมก็เล่นว่าไอ้คอปมันเล่นดีมากมันเหนียวมากเลยนะเล่นกันนานเป็นชั่วโมงเลยฮะเล่นไปเล่นมาผมหายใจไม่ออก แล้วผมก็เลยล้มลงไปเห็นไฟมันเริ่มสีเหลืองแล้วก็ค่อยๆเลือนไป คนก็หามผมออกมาจากสนาม ข่าวก็ออกไปสินะข่าวบอกว่าเจริญ has a heart attack in the final
อืมอืม
นะ โอ้ข่าวก็มาถึงเมืองไทย ผมยังไม่ได้กลับเลย พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็รับสั่งกับพระยาศรีวิสารวาจาให้นำ ไปบอกคุณหลวงธรรมนูญบอกว่า เนี่ยเป็นวิตกนะวิไอเป็นห่วงอาการของเจริญนะแล้วก็ ถ้า เจ็บป่วยเงี้ยก็จะเอาค่ารักษาให้ นะ แล้วที่ประโยคที่ทำให้ผมเนี่ย ซาบซึ้งที่สุดเลย พระองค์รับสั่งบอกว่าถ้า เจริญทุพพลภาพ จะ ทรงรับอุปการะตลอดชีวิตเนี่ย
โอ้
โอ้โหอันนี้มันแหมเป็นเรื่องที่ ผมมัน ซาบซึ้งใจฮะ
และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทุนส่วนพระองค์ให้อาจารย์เจริญไปศึกษาต่อต่างประเทศ เราจะพักกันสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ในการทรงแบดมินตัน
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ท่องเที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มิกุธัญพืชพร้อมทาน หอมกรุ่นทุกเม็ด อร่อยทุกคำ
ตอนนั้น ตอนที่ในหลวง ทรงสนับสนุนวงการแบดมินตันของไทยเนี่ยสภาพการแข่งขันหรือว่าการแข่งขันแบดมินตันนักกีฬาก็ดีเนี่ยมันเป็นยังไงฮะในบ้านเมืองของเรา
เวลาจะแข่งขันโทมัสคัพนะ ประเทศไทยเราไม่มียิมเนเซียมใหญ่ที่จะรับ ต้องไปที่สนามมวยราชดำเนิน ไปรื้อสนามมวยออก
เลยฮะ อ๋อเพื่อทำเป็นคอร์ตแบดมินตัน
แล้วก็ไปปูไปตีคอร์ตแบดมินตันอยู่บนนั้น ไม่มีโรงยิมยิมหนึ่งยังไม่มีเลยฮะไอ้ ยิมหนึ่งก่อนอาคารนิมิบุตรเนี่ยมันมีแยกยิมเนเซียมหนึ่งนะ
อ่าใช่ฮะ
ซึ่งอันตอนนั้นยังไม่มีแล้ว
แล้วพอในหลวงสนับสนุนปุ๊บเนี่ยนะสภาพเปลี่ยนเลยไหมฮะสถานการณ์
กีฬาแบดมินตันเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเลย
ฮะเปลี่ยนเป็นกีฬาที่แหมมีแต่คนสนใจ นะมีแต่คนสนใจแล้วก็ไปที่ไหนก็เวลาแข่งขันเนี่ยทุกคนก็รู้ว่า
อืม
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวจะเสด็จราชดำเนินมาทอดพระเนตรเองเนี่ย คนจะไปแน่นสนามเลย นะ คืออยากจะ ชมพระบารมีด้วยนะฮะครับ
อ๋อ แล้วอาจารย์เจริญเป็น พระองค์ทรงเลือกให้อาจารย์เจริญเล่นเป็นคู่ซ้อมกับพระองค์เนี่ย อาจารย์ ตื่นเต้นอาจารย์เกรงไหม
ทีแรกก็เกรงฮะเกรงมากฮะแต่เนื่องจากว่าผมได้อยู่ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท
มาก่อน
บ่อยนะมาก่อนนะฮะแล้วก็รู้ว่าพระองค์ท่านไม่ถือพระองค์เหมือนกับกษัตริย์องค์อื่นๆนะ
อืม
แล้วก็ พระองค์ท่านดำเนิน แบบเขาเรียกว่ามีสมถะนะฮะชีวิตคือ simplicity of life นะพระองค์ท่าน
เรียบง่ายมาก
มีเรียบง่ายมากเลยเวลาไปถวายทรงเนี่ยนะ ทรงเลี้ยงอะไรไหมก๋วยเตี๋ยวหาบ ก๋วยเตี๋ยวหาบเอามาจากร้านหลวงนะข้างร้านหมอเฟื่อง
อ๋อ
นะก็เลยพวกเราเลยเรียกก๋ว
โอ้ ยังจำได้เลย
ยเตี๋ยวเจ้านั้นเรียกก๋วยเตี๋ยวเสวยนะฮะก๋วยเตี๋ยวเสวยแล้วก็ง่ายๆแล้วพระองค์ท่านก็ทรงแบบง่ายๆนะและอย่างที่พวกเราคนไทยรู้กันอยู่
อืม
พระองค์ท่านโปรดถั่วงอก
อ่าผัดถั่วงอก
ถั่วงอกเนี่ยพระองค์ท่านโปรดมากนะแล้วก็เป็น
อ๋อ
session ที่เล่นอย่างสนุกสนุกนะฮะแล้วพระองค์ท่านทรงโปรด เล่น3ข้างละ3คน triple นะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
triple แล้วก็
มีเหรอฮะข้างละสามคนอาจารย์
ประเทศไทยเล่นประเทศเดียวแล้วสนุกมากด้วยโอ้โห เนี่ยแสดงว่าเกิดไม่ทัน
อ๋อโอ้ไม่รู้ใช่เกิดไม่ทัน
นะสมัยก่อนเนี่ยเป็นประเทศไทยนะการแข่งขันที่วัดโพก็ดีหรือที่ไหนก็ดีประเภท3เนี่ยคนดูมากที่สุด เพราะมันตบรับตบรับอะไรต่างๆเนี่ยสองฝ่ายมันตีกันอย่างดุเดือดมากเลยมีประเทศเดียวในโลกที่เล่น3
อ๋อ อืม เล่นเล่นกันที่ไหนครับเวลาเล่นแบดมินตัน
ใน พระราชวังสวนจิตรลดานะฮะแล้วก็เป็นไม่ใช่โรงแบดมินตันที่สร้างขึ้นมาเพื่อแบดมินตันเป็นโรงอเนกประสงค์
ในหลวงทรงเล่นแบดมินตันเนี่ยอาจารย์เจริญดูแล้วเนี่ย ท่าน ท่านเล่นเล่นเก่งไหมฮะ
ใช้ได้ทีเดียวนะครับนะใช้ได้ทีเดียว เล่นถ้าลูกมาโด่งๆนะฮะมา 45 องศาพระองค์ท่านทรงตบลูกได้แรงทีเดียวเป้งทีเดียวคือเล่น3เนี่ยพระองค์ต้อง โปรดเป็นแบ็ค
ตัวหลัง
ตัวหลังแต่ เสร็จแล้วเวลาถูกโยกมาทางซ้าย พระองค์ท่านก็มานี่แล้วพอเราถวายทรงนะพระองค์ท่านตี overhead เพราะแบ็คแฮนด์ของท่านไม่แรงไง นะก็ตี
อ๋อ
overhead พอตี overhead ปั๊บเนี่ยนะข้างหลังตรงนี้ก็ว่างเราอยู่ข้างหน้าเราต้องถอยมาอันนี้เป็นทีมเวิร์ก
แล้ว พระอัธยาศัยของในหลวงในขณะที่ทรงเล่นแบดมินตันนี่เป็นยังไงฮะ ดุไหมฮะ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่พวกเราซาบซึ้งมาตลอดเนี่ย ปกติเวลาเล่นกีฬาเนี่ยถ้าคู่ขาเราตีเสียนะบางทีเรา โกรธนะ แต่พระองค์ท่านไม่เคยแสดงกิริยาที่
อืม
ทรงกลิ้วเลยครับ partner ตีเสีย นะตีติดเน็ตหรือตีออกพระองค์ท่านจะรับสั่งนี่สิ แค่นี้คำว่านี่สินี่ผมก็มานั่งวิเคราะห์ว่าไอ้คำว่านี่สิแปลว่าอะไร แปลว่ายอมรับนะนี่สิคือต้องยอมรับว่าเนี่ยตีเนี่ยเป็นการตีเสียแต่ไม่เคยทรงกลิ้ว คู่ขาเลยนะ ผมมีเมตตาธรรมสูงมากแล้วก็มีพระขันติธรรมสูงด้วย ผมว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสำหรับ คนคนหนึ่งซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ถึงบอกไงพระองค์ท่านทรง ยึดถือ พระองค์ท่านทรงยึด ทศพิธราชธรรม
ครับ
ตลอด10 ข้อ ของทศพิธราชธรรมเนี่ยพระองค์ท่านไม่เคยขาดเลย
ซึ่งถ้าเราไปดูนะท่านผู้ชมทศพิธราชธรรม10ข้อเนี่ย คือ เราคนธรรมดาเนี่ยทำลำบากนะ
ลำบากมาก
ทำลำบากมากนะฮะ
ทำให้ผม ได้คิดไกลไปกว่านั้นอีก พระองค์ท่าน ทรงทำ หลายๆอย่างเนี่ยพระองค์ท่านสนุกด้วย ถ้าพระองค์ท่านโปรด ผมก็เลยมานั่งคิดเนี่ยโอ้70 ปีเนี่ยพระองค์ท่าน ไม่เคยทิ้ง คนในชนบทเลย เพราะว่าพระองค์ท่านทรงปกครองเหมือนพ่อกับลูกนะ
ครับ
ถ้าเวลาพ่อรักลูกเนี่ยพ่อยินดีทำให้กับลูกและทำอย่างมีความสุขไง ผมว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงรัก พ่อเหมือนพ่อรักลูกไง เพราะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยพระองค์ทำด้วยความสนุกไง
เหมือนทำให้กับลูก
นะ 4,447 โครงการในพระราชดำริใช่ไหม มีกษัตริย์องค์ไหนบ้างในโลกนี้ที่ทำให้กับพลเมืองของพระองค์ท่าน
ส่งอาจารย์เจริญไปเรียนที่อังกฤษเนี่ย อีกครั้งนึงอาจารย์ในหลวงท่านมีรับสั่งฝากอะไรให้อาจารย์ฮะ วันที่ไปเรียนที่นู่น
ก็เมื่อกี้ที่ผมเรียนนะฮะไปศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของเขาแล้วกลับมาปรับปรุงชีวิตของตัวเอง และตอนที่กลับมาเนี่ย ผมก็กราบบังคมทูลนะฮะว่าผมไปเรียนอะไรมาอะไรมาแล้วก็มาถวายตัวพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็รับสั่งว่าการรับใช้ประเทศชาติไม่จำเป็นต้องรับราชการก็ได้ ไปเรียนอะไรมาได้ความรู้อะไรมามีประสบการณ์เนี่ย ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติแล้ว
ไม่ต้องเป็นข้าราชการ
ไม่ต้องเป็นก็ได้แต่ว่าต้องทำคุณให้กับแผ่นดินนะเป็นทำนองนี้นะ แล้วก็มีประโยคสุดท้ายที่ท่านรับสั่งตอนก่อนที่ผมจะ กราบบังคมทูลลาออกมาท่านรับสั่งว่าให้ช่วยดูแลวงการแบดมินตันก็แล้วกัน ทีนี้รับสั่งประโยคนี้ ทุกคนไม่รู้หรอกฮะ ผมอยู่ในวงการแบดมินตัน60 กว่าปี เงินเดือนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายแล้วก็ผมทำด้วยความมัน และที่สำคัญที่สุดคือประโยคที่ท่านรับสั่งกับผม แล้วก็กีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาที่ผมรักอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็ทำด้วยความยินดี60 กว่าปีทำเสียสละทำ นะก็เหมือนกับที่พระองค์ท่านทรง งานอยู่ตลอดเวลาคือ ปิดทองหลังองค์พระปฏิมามาตลอดนะ แล้วผมก็คิดว่า60 กว่าปีเนี่ย ที่ทำเนี่ยผมคิดว่าในหลวงท่านไม่เคยละทิ้งวงการแบดเลย นะไม่เคยละทิ้งเลยแล้วผมคิดว่าที่แบดมินตันไทยเนี่ยที่มาถึงจุดนี้ ถ้าไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย แบดมินตันไทยจะไม่มาถึงระดับโลกอย่างนี้แน่นอนครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงของวงการแบดมินตันและวงการกีฬาไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระเมตตา ทรงสนับสนุนวงการกีฬาอย่างเต็มที่ แต่แล้ว ก็มาถึงวันที่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ วันที่ความเศร้าสลดเป็นเมฆดำ ปกคลุมด้ามขวานทองของไทย วันที่วงการกีฬาไทย ต้องสูญเสียพระมหากษัตริย์นักกีฬา ที่เก่งที่สุดในโลก
วันนั้นเป็นวันที่แปลกคือความจริงวันที่ 12 ตุลาคมนะตอนบ่ายผมอยู่ข้างบนเนี่ยที่ทำงาน แล้วผมก็มองไปนอกหน้าต่าง มันเงียบมากแล้วก็ฝนตกฟ้าครึ้ม ทำให้ผมคิดถึงตอนที่ ผมอายุ 9 ขวบอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ มันเหมือนกันเลยครับ แล้ววันนั้นเนี่ยฮะรู้สึกจะเป็นวันที่ 8 มิถุนายน
ตอน9ขวบเนี่ย
ตอนปี 89
อ๋อ2489
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 สิ้นพระชนม์
อ๋อ
เสด็จสวรรคต เหมือนกันเลยฮะเพราะวันที่ 12 เนี่ยผมอยู่ข้างบน ตอนนั้นเราได้ข่าวไม่ค่อยดีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่วันนั้นเริ่มมี
ผมก็โอ้เนี่ยสงสัยแล้วเพราะผมคิดทุกทีผมไม่ได้คิดถึงตอนที่ผมอายุ 9 ขวบ แต่วันที่ 12 เนี่ยผมคิดอะไรไม่รู้โอ้ย 9 ขวบผมเจออย่างนี้ นะแล้วพอวันที่ 13 ก็ได้ฟังคำแถลงการณ์ว่าพระองค์ท่านสิ้นนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนก็คาดอยู่แล้วว่าเราคงหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะ แต่ความ เศร้าสลดในใจของเราเนี่ย นะมันไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย นะ แล้วยิ่งเรามีใกล้ชิดกับ เบื้องพระยุคลบาทมากเท่าไหร่เนี่ย คุณงามความดีของพระองค์ท่านเนี่ย ก็ยิ่งทำให้พวกเราเนี่ย รักและอาลัยพระองค์ท่าน มากกว่าปกติ พ่อหลวงของไทยเนี่ยกษัตริย์ของไทย เราไม่เหมือนกับกษัตริย์ของในประเทศในยุโรป ในหลวงของเราเนี่ยปกครองแบบพ่อกับลูก
อืม
เพราะฉะนั้นความแตกต่าง มันถึงอยู่ตรงนี้นะ ชาวต่างประเทศมาเห็นคนไทยหลั่งไหลไปที่ สนามหลวงไปที่ พระบรมมหาราชวังอะไรต่างๆแม้ว่าเข้าไม่ได้แต่ขอให้ได้ใกล้ชิด ก็ยังพอ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ทำให้ ทั่วโลกเนี่ย เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างในหลวงกับ พระสงฆ์นิกรชาวไทยเนี่ย ไม่เหมือนกษัตริย์ในชาติอื่นๆครับ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้